สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีกหนึ่งรถยานอวกาศนะครับ ก็ค่าย Honda ก็จะต้องเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก Honda NM4 นะครับผม คันนี้รถออกศูนย์นะครับ ราคาออกศูนย์ตอนนั้นเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาถือว่าค่อนข้างแพงนะครับสำหรับรถใหม่ของตัว Honda NM4 นะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ รถสีเดิมทั้งคันนะครับ ผมให้ดูนะ สีมันจะมีมีเกล็ดอยู่ เป็นเกล็ดแบบเมทัลลิกอ่ะ อืม รถสวยนะคันนี้ คือตรงกระจกเนี่ยมันแทบจะไม่มีรอยเลยดีกว่า ปกติกระจกรุ่นนี้มันจะชอบเป็นรอยไง เพราะว่ามันกว้างกว่าตัวรถแล้วเวลามุดมันก็จะไปเกี่ยวโดนเนาะ นะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน นะครับ สีเดิมทั้งคัน มีสายไฟ ฉุกเฉินมารอบคัน อันนี้ผมไม่ได้แกะออกนะ เพราะดูแล้วเขาน่าจะเจาะเจาะแล้วก็ดึงสายไฟไว้ตรงกลางนะครับ ก็เลยเอาออกแล้วมันจะไม่ได้ แต่ผมว่าใส่ไปมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร มันก็สวยดี คันนี้ รถจดปี สองพันสิบแปด นะครับ มือเดียวในเล่มด้วย นะครับ แล้วก็ ติ๊กตอก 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 มีอะไรกัน จริงๆ รถสวยๆ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวนะ เพราะว่ารุ่นนี้ผมก็รีวิวไป หลายคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ อ่า Honda เป็นเครื่องยนต์เป็น ดี ซี ที นะครับ Dual Clutch Transmission นะครับ ก็เป็นพวก อ่า ระบบเกียร์เดียวกับพวก Honda เอ็กซ์ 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 เอ ดี วี นะครับ เอ็กซ์ เอ ดี วี หรือพวก เอ็น ซี อะไรพวกเนี้ยที่เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์แล้วก็ระบบเกียร์ ตัวเดียวกันนะครับ ระบบเบรกก็เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ล้อนี่ก็จะเป็นล้อขนาดใหญ่ ส่วนข้อดีของรถรุ่นนี้ที่ผมชอบเนี่ยก็คือตัวเบาะพิงหลัง นะครับ คือเบาะคนนั่งซ้อนเนี่ยสามารถจะปรับพับขึ้นมานะครับ แล้วก็ปรับเอนได้อยู่สี่ระดับ ให้คนที่ขับเนี่ยมีที่พิงหลัง จริงๆมันเป็นรถอของยอดมนุษย์ด้วยนะ ชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ เป็นรถของดี ไรเดอร์ไรเดอร์ยอดมนุษย์ของญี่ปุ่นนะครับ รุ่นหนึ่ง ครับ แล้วก็ ตัวไฟหน้าก็เป็น Full แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับไฟท้าย แล้วก็เรือนไมล์ก็สามารถปรับได้ถึง ยี่สิบหก เฉดสีนะครับ ก็คือตัวไฟเรือนไมล์นั่นเองนะครับ เกียร์ก็จะมีทั้งโหมดออโต้แล้วก็ออโต้โหมดสปอร์ตในออโต้แล้วก็ยังมีตัว manual ให้เล่นนะครับ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเกียร์ออโต้แล้วก็ manual ได้จากสวิตช์ตรงด้านขวามือนี้นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ต นะครับ เกียร์ขึ้นลงก็จะมีตัวบวก แล้วก็ตัวลบอยู่ด้านนี้นะครับ ก็คือบวกลบได้นะครับ อันนี้สวิตช์ไฟนี่ก็คือสวิตช์ไฟฉุกเฉินที่ติดมาเพิ่มเติมนะครับ ใครอยากได้รถสีเดิมอ่ะคือ ต้องมาโดนคันนี้นะ ต้องโดนคันนี้จริงๆ รถสีเดิม นะครับ รถสีเดิม รถสวย แล้วก็วิ่งน้อยด้วยนะ ผมจำได้วิ่งแค่หมื่นกว่าโลเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ ขายหลายๆคันก็จะเริ่มงง อ่ะ คันนี้เลขมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง กิโล ตีหมื่นสองแล้วกัน วิ่งน้อยนะ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเนี่ยถือว่าน้อยฮะ สังเกตได้ว่าไฟมันก็จะติดบูบาบูบาเปลี่ยนสีไป มันก็เป็นลูกเล่นอะไรดี รถรุ่นนี้ขับง่ายครับ เพราะว่าตัวเบาะเขาเองเนี่ยเตี้ยมากนะครับ สังเกตได้ว่าช่วงเบาะถึงพื้นเนี่ย คือ จะบอกว่าคนที่สูงแค่ร้อย ร้อยยี่สิบโล ไอ้ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบเนี่ย ก็ขับได้สบายนะ ความสูงนะ อืม แต่ว่าถามว่าเหมาะกับคนซ้อนไหม คนซ้อนก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะว่าผมมองว่าเนื้อที่เบาะมันเล็กไปหน่อยแค่นั้นเอง แล้วแต่ว่าตำแหน่งท่านั่งเนี่ยคนขับเนี่ยเน้น เน้นเอื้อประโยชน์ให้กับคนขับมากกว่า คือนั่งสบาย ขับสบาย แล้วก็ ขับไปไหนมีแต่คนมอง รถมันเหมือนเอเลี่ยนจริงนะ เหมือนยานอวกาศ เหมือนกับกันดั้มเลยทีเดียวนะ ถ้าใครอยากไปทำลวดลายกันดั้มก็มีเมืองนอกเขาก็เอาไปทำกัน ก็สวยงามดี พูดถึงข้อเสียมั่ง ข้อเสียรุ่นนี้เก็บของได้น้อยมาก มีแค่ช่องเนี้ย ซึ่งเก็บขวดน้ำได้อยู่นะ แล้วก็ เก็บขวดน้ำดีกว่า แล้วก็ช่องนี้ แต่ช่องนี้ต้องใช้กุญแจขันตรงนี้นะครับ ถึงจะเปิดได้ เดี๋ยวขันให้ดูเลยแล้วกัน พอดีสายเข้าหลายหลายสาย เดี๋ยวกันนะ ต้องใช้สองมือ อึ๊บอึ๊บกดนี่เด้งมาละ อันนี้ก็จะมีช่อง ยู เอส บี ไว้ชาร์จ ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ แต่ว่าช่องข้างนี้จะตื้นมากเลย ไม่เหมือนกับช่องข้างขวา จะลึกกว่า นะครับ แล้วก็ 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 มีอะไร กุญแจก็เป็นระบบ เอช ไอ เอส เอส แล้วก็เป็นระบบ อ่า กันขโมยของเขานั่นเองนะครับ เป็นหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งก็ อี โม นะครับ อันนี้เป็น parking brake นะครับ ดึงเบรกมือล็อกล้อหลังได้นะครับ ในส่วนอื่นก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะ ดีไซน์มีการตัดอลูมิเนียมทำให้รถดูความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับ อันนี้เลอะหน่อย เบาะหนังหนังเดิมนะครับ เบาะหนังเดิมก็จะมีเดินด้ายแดง ก็ดูสปอร์ตขึ้นมา หนังนุ่มมากนะ หนังนุ่มมาก พักเท้าคนซ้อน นะครับ ตัวพิงหลังเดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับว่ามันปรับเลื่อนได้ยังไงบ้างนะครับ นี่เอาลงก็ได้ ถ้าเอาขึ้นก็เอานะ มีมือเดียวก็จะลำบากลำบาก นี่ นี่เอียงอย่างนี้ก็ได้ ตั้งอย่างนี้ก็ได้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ชอบก็เอาลง แต่ผมชอบเอาขึ้น เดี๋ยวสตาร์ท กันดีกว่า อืม เครื่องยนต์แน่นอนนะครับ เป็นสองสูบนะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ หนึ่งกท แปดเก้าหกหก บุรีรัมย์นะครับ คันนี้ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ถ้าใครติดตามผมอยู่คันนี้รถเข้ามาผมก็ เก็บเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรวจเช็คผ้าบงผ้าเบรกทุกอย่าง ยางมันเก่าเก็บเนาะ มันก็จะแข็งตามปีรถอะนะ ผมก็เลยเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ทั้งด้านหลังและด้านหน้าเลย ยางใหม่นะครับ เส้นยางยังอยู่ เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ยาวๆ นี่ ผมชอบไฟนี้มาก นี่ เอาไปรถนำได้นะคันนี้ ถ้าใครแบบ อยากจะได้มี แบบอารมณ์รถนำเอาไปเป็นรถนำได้ เดี๋ยวลองขับดีกว่า เออจ้ะ นี่แล้วก็ข้อเสียของรุ่นนี้หรือว่าเป็นข้อดีดี เบรกข้างนี้มันหาย โอเคเป็นออโต้นะต้องมีคลัตช์แหละแต่ว่าเบรกมันหายนะเบรกมันอยู่ตรงเท้าครับโทษทีนะครับ เบรกก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็มีหลายคนนะครับเมืองนอกก็มีเหมือนกันที่เขาติดเบรกอันนี้เนาะเขาก็ไปเบิกอ่าชุดเบรกมาไว้ข้างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ความถนัดนะแต่ผมว่าอย่างนี้ก็ดีผมก็ขับได้อันนี้เป็นเกียร์ว่างก็จะเบิ้ลได้ นะครับไฟ เอ บี เอส ติดนะครับเวลารถเคลื่อนตัวเดี๋ยวดับ อ่าไฟ เอ บี เอส ดับครับ นุ่มมากนุ่มมากแล้วก็เป็นรถที่ขับง่ายนะครับมือเดียววงเลี้ยวแคบๆเนี่ยสบายนะครับ ระบบเบรกแน่นอนนะครับ นี่ เอ บี เอส ทำงาน นะครับ เป็นรถที่ขับขี่ดี อันนี้ต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนถ้าเกิดคุณไม่เอาเข้าเกียร์ว่างคุณเอาขาตั้งลงปุ๊บเครื่องจะดับทันทีแล้วระบบเกียร์ก็จะตกมาเป็นเกียร์ว่างให้อัตโนมัตินี่เจ๋งใช่ไหมล่ะ โอเค ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี สวยเชียวเดียว ไฟหน้ามันก็จะเหมือนพวกตระกูล เอ็น ซี นะคล้ายๆกันไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี สวยงามไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู สวยงาม สำหรับคนชอบรถแปลกนะผมว่า แต่เรียบร้อยนะครับ โอเคสวยๆครับ รถมือเดียวในเล่มสีเดิมใครสนใจอยู่มาได้เลย ราคาผมเปิดที่ วันนี้ไลฟ์สองคันเหนื่อยหน่อยราคาเปิดที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับรถวิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลไอ้ หนึ่งหมื่นสองพัน โล หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกัน อ่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทจากราคารถใหม่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มยอดได้เลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทผ่อนสบายๆนะครับสี่ปีเดือนละ เจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีเงินดาวคุณเอาเงินดาวมาเพิ่ม ยอดจัดน้อยลงคุณก็จะผ่อนต่อเดือนน้อยลงนะครับผมโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมยังไงก็ฝากร้านตาเบิ้ลไว้กันที่นี้ด้วยแล้วก็ช่วงสงกรานต์ ร้าน service ผมปิดนะครับเปิดที่วันจันทร์หลังสงกรานต์เลยส่วน ลูกค้ามาดูรถก็โทรหาผมได้ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนโอเคขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับ